สวัสดีค่ะ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเป็นผู้บริหารของแบรนด์ Bubulaalaa ค่ะ ทัวร์ private สำหรับนักธุรกิจชาวไทยที่ต้องการเดินทางไปโรงงานที่ประเทศจีนค่ะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงอะค่ะ ปุ๋ยจบมาจากมหาลัยเป่ยจิงเจียวทงต้าเฉวียนะคะแล้วก็มหาลัยอีกอันนึงที่เป็นเรียน business โดยเฉพาะเป่ยจิงจิงเมาต้าเฉวีย University อะค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการไปเรียนต่อด้าน business ที่ออสเตรเลียด้วยค่ะ เราก็เริ่มทำงานสายงานของระดับ international เป็นการซื้อขายระหว่างประเทศมาค่ะ ก็ได้ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เราก็เริ่มมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจกับประเทศจีนค่ะ ปุ๋ยก็ได้มีโอกาสทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ การนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาขายที่ประเทศไทยเป็นขายส่งทำให้เราเนี่ยมีโน้ตฮาวมากในการไปโรงงานที่ประเทศจีน แล้วก็นำเข้ามาที่ประเทศไทยค่ะ ระหว่างที่เราทำงานเราก็ได้รู้จักนักธุรกิจมากมายในวงการ การที่พัฒนาธุรกิจของเจ้าของคนอื่นๆ ก็เราก็ไปช่วยเขาในการนำเข้าสินค้าจากจีนหาโรงงานนำเข้าสินค้าค่ะแล้วก็ช่วยให้ธุรกิจของนักธุรกิจเนี่ยก็เติบโตกัน นอกจาก deal business กับทางจีนแล้วเนี่ยค่ะปุ๋ยก็ยังมีบินไป deal business ทางยุโรปด้วย ก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ฝั่งอเมริกาด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงประเทศออสเตรเลียด้วย ก็รวมๆกันอยู่หลาย สี่ห้า ปีได้ คือเราได้ทั้งสองภาษาทั้งอังกฤษด้วยทั้งจีนด้วยค่ะ